มีแต่นักท่องเที่ยวครับผม ตรงนี้จะมีกรอกน้ำฟรีนะครับผมมีให้ชาวต่างชาติโอ้โหคนไทยมีน้ำใจมากๆนะครับผม ใครๆก็อยากมาเที่ยวชมเมืองไทยครับผม นี่บาปเตอร์มาอัปเดตนะครับเนาะ ไปทุกคนรับชมเลยพี่น้องเอ๋ยตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังลงมาชั้นใต้ดินนะครับผมหน้าวัดพระแก้วนะครับก็กำลังไหลขึ้นเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็เวลา สิบสองโมงครับผม มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับผม นี่ เห็นบ่ กำลังเดินอยู่ครับผม โอ้โหเยอะจริงๆครับ พาปีเตอร์มาอัปเดตให้พี่น้องรับชมเด้อครับผม มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผมมานั่งเล่น ตากแอร์แบบชิลๆพี่น้องครับผม ประเทศไหนไม่มีแบบนี้นะมีแต่ที่ประเทศไทยทั้งนั้นนะครับผม ว้า ตอนนี้ก็ตามหาเพื่อนอยู่ครับผมยังไม่เจอเลย นี่ครับผม นี่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่มานั่งนี่ก็ได้เฮา ว้าวเห็นบ่ทุกคน พากันนั่งนะพี่น้อง ว้าผู้ใดนี่ฮะคือหล่อแท้ อืมมา มาทางไหน
เอาเบิ่งฝรั่ง
มันบอกโอ้เดี๋ยวมาแต่เขียนงัว
ฝรั่งหลายเฮีย
<laughs> เออนี่พี่น้องครับผม มาเจอคนดังนะครับผม บ่าวมิตรนะครับ อินดี้นะครับคนอินดี้เนาะเป็นไง โอ้มาแต่เช้าพุ่นนะ เนาะโอ้ คนหลายนะวันนี้เนาะเป็นพิเศษดีหลายดีเนาะ
นี่คุณขึ้นไปนำแน่นี่ก็
บ่า
มันขึ้นไปนำแน่น่ะ
อ๋อ
โอ้ที่หลายคนฮะ
มาคนเดียวบ่
มาคนเดียว
โอ้ใส่จวดเด้อพี่น้อง บ่แม่นมันนี่มาทางพี่นำนี่ ทางนี้ก็แม่นมันนี่มานำกันนี่
มาเบิ่งเบิ่งการท่องเที่ยวไทยเด้อ
ครับ
ชายแดนชายแดนรบกันนะวุ่นวายกันแต่ว่าการท่องเที่ยวไทยยังยังปัง
เออแม่น ยังปกติเนาะ
ปกติหลายกว่าเก่า
แต่ว่าชายแดนไทยเขมรเนี่ยยังรบแต่ว่านักท่องเที่ยวเมืองไทยนี่ให้คึกคักกว่าเก่าอีก
นักท่องเที่ยวบ่ไปเขมรเลยเดี๋ยวนี้
แม่นแม่นบ่ไปบ่ไปเขมรเลยบ่
บ่ไปเลยมันบ่ปลอดภัยเด้
อ๋อแม่นแม่นเพราะว่า
ของเพิ่น
คือว่าหมายถึงว่าประเทศที่บ่เชื่อถือเนาะมันบ่ปลอดภัย
เชื่อถือเชื่อถือบ่ได้แล้วเพราะว่า
แม่นบ่เชื่อถือบ่ได้เด้อ
แม้แต่แม้แต่คนเพิ่นเสียชีวิตเพิ่นยังบ่ว่าเพิ่นยังบ่ว่าคนเพิ่นเดะ
อ๋อ
มันบ่งบอกมันอันนี้มันมันบ่งบอกถึงว่า
เนาะ แม่นแม่น
ถ้าเกิดว่าการ อ่านักท่องเที่ยวสิไปเที่ยวมันก็บ่ปลอดภัยเดะ
อ่า แม่นแม่นแล้ว
แต่แม้แต่คนตัวเองยังบ่รับผิดชอบยังบ่ฮักคนบ่
แม่นครับขนาดคนตัวเองยังบ่เอาเนาะ
เออยังบ่ฮักยังบ่ฮักคนตัวเองน่ะ
แม่นแล้วครับ
แล้วเพิ่นสิไปได้จั่งใดน่ะ
อ๋อสุดยอด
มันบ่มีความปลอดภัยเพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
เมืองไทยเพิ่นเที่ยวมีความปลอดภัยเดะเนี่ยมันมีความสะดวกอย่างดีเดะเนี่ย
แม่น แม่นแม่น
ห้องน้ำก็สะอาดมีแอร์อีกที่เนี่ย
ห้องน้ำสะอาดโอ้ยเย็นเนาะมีหมองชาร์จแบตอีกนี่นะ เนาะ
คือแม่น
<laughs>
ประเทศไทยมีเพียบพร้อมทุกอย่างชนะ
แม่นแม่น
ชนะทุกอย่างแล้ว ชนะแม้แต่การอ่ายุทโธปกรณ์การรบนะไทยก็ยังเหนือกว่าแล้ว
โอ้ โอ้ยการลบ แม่นเขมรยีสู้ยัง
อา แล้วก็
ใช้ เขมรใช้เกิบอีแตะยีสู้อันเกิบหัวเล็กได้บ่
บ่รู้ว่า
<laughs> เอออย่างอันนี้อ่ะ
บ่รู้ว่าเอาเขาเอา ไอ คิว ส่วนใดคิดเนาะ
แม่นแม่นจะไปเฮ็ดเพื่อหยังเนาะ
มา คิดเออ
อือมีแต่
คือจั่งนี้ล่ะคนบ่มีคนบ่มีไอ
ประเทศแม่น
คิว
แม่นครับ
คิดจะคิดจะมีปัญหากับไทย
แม่นอยาก
แม้แต่คิดก็ยังแพ้แล้ว
แม่นแหละ
เบิ่งการท่องเที่ยวกับไทยน่ะสุดปัง
นักท่องเที่ยวในสุดยอดเนาะ
ขนาด ขนาดขนาดสหรัฐยังยกให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลก
ครับ
การท่องเที่ยว คือไทยมันบ่ได้เอาเปรียบนักท่องเที่ยวเดะไปเบิ่งติล่ะ
แม่นแม่นบ่ได้เอาเปรียบเนาะแม่นเพราะว่า เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งนักท่องเที่ยวนี่มาตลอดเลยแต่ละประเทศเนาะ หลายๆประเทศมา
ทั่วทุกทั่วทุกมุมโลก
ทุกทุกมุมมุมโลกเลยพี่น้องเอ๋ยมีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นครับผม โอ้โห คุณทำพุ่งกับถ่ายรูปกันนะครับผม เห็นบ่ทุกคน เนี่ยบักเตยชุ่มมัน จะเอ๋คุณนะ
ยืนเต็มอยู่
ว้าเต็มเลยทุกคน
อันนั้นก็จะเป็นจุดไฮไลต์เดะน่ะ
อ๋อ
จุดไฮไลต์เป็นจุดเช็กอินของเพิ่นเป็นอ่าภาพจำลองของเมืองไทยนะสวยงามอีหลี
บ่ ครับ แต่กลางคืนเนาะวิวจะสวยงามเนาะ
คืนจะสวยงามมากๆเลย
ครับ
ภาพจำลองเพิ่นก็ยัง
อ๋อ
ภาพจำลองหลายปีจะเห็นบ่ภาพจำลองเพิ่นติดติดไว้มันบ่ยังเจริญแล้วบ่แรงเนาะขนาดภาพจำลองมาหลายสิบปีแล้วเดะน่ะ
แมนแมน อ๋อ แตกต่างกับอยู่บ้านเนาะนักท่องเที่ยวนี่บ่ค่อยมีไหมครับ
เทียบเทียบกันไม่ติดเขาเรียกว่าเทียบกันไม่ติด
เออเที่ยวกันไม่ติดเลยตอนบาร์บีเตอร์ไปเที่ยวนครหลวงนะบ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเงียบพี่น้องเอ้ย
เงียบ
เบิ่ง นี่โอ้ชาวจีนนั่นนี่เนาะ เบิ่งพี่น้องเอ้ยมาซูมให้เบิ่งพี่น้อง อ๋อ นี่แหละมาอัปเดต
เงินเข้าประเทศไทยทั้งนั้นเลยเนี่ย
แมนแมน
เงินเข้ามหาศาลนักท่องเที่ยวมันมาเนี่ยเพิ่นแน่นอนเนี่ยเพิ่นมาหนึ่งมาเพิ่นก็ต้องเอาหัวมานำแม่นบ่ล่ะ
แม่นแล้ว
สองมาเอาปากมานำ
ครับ
อ่าเอาหัวมานำเพราะหยังเที่ยวเที่ยวแบบหาหม้องอยู่หม้องหลับหม้องนอนนอนก็นอนโรงแรมแม่นบ่ล่ะ
แมน แมน
เออเที่ยวแล้วก็ต้องหิวแม่นบ่ล่ะกินอีกอาหารไทยอีกอ่ารายได้ยัง
แมนครับ โอ้ยการกินอาหารไทยก็บ่แม่นว่าบ่แพงเนาะราคาก็ถูกอีกเนาะ
โอ้ราคาถูกอีกแถมก็
เออ
แซ่บ
อ๋อเป็นตา
ดูเบิ่งนักท่องเที่ยวมาเห็นบ่มีแต่รอยยิ้มเห็นบ่มันมา
เป็น แม่นเป็นตาออนซอนจริงๆเนาะพี่น้อง
โอ้ยเมืองไทยนะ
เบิ่งเอาเด้อเขมรเด้อเบิ่งเอานี่การท่องเที่ยวเนาะเอออยากหาเรื่องแต่ละประเทศนะประเทศนี้พี่น้องเอ้ย
จัก เออจากอืมจากเป็นหยังเขาเคยไปเบิ่งคลิปแล้วเรื่องไหน
อืม นี่เลยพี่น้องฝั่งนี้ก็จะเข้าห้องน้ำสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยฝั่งนี้จะเข้าห้องน้ำนะครับฝั่งนี้
จะมาจังได
มีฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองเด้อพี่น้องครับฝั่งนี้นะ
ค่อยมากับเมื่อ
นี่เห็นบ่ทุกคน
สามสิบห้า
มีห้องน้ำยิงห้องน้ำซ้ายนะครับผม
ทางใด แทงใด
มีแต่เปิดแอร์เย็นๆครับ
ที่เนี่ยเป็น
อันนี้เห็นบ่ทางนี้ชาวต่างชาติลังมาเรื่อยๆครับผม
ไปเมืองพิน อายุในปากเซ่อยู่ใกล้ๆกับช่องเม็กอ่าติดกับช่องเม็กเลย
อ๋อ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับผม
แต่เสาก็นางอยู่ที่
ไปเลยโอเคสบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี บาร์ปีเตอร์แล้วก็ป้ามิ่ง
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บาวปีเตอร์เนาะ
วันนี้มาเจอครั้งแรกหลายเดือนเลยพี่น้องเอ้ย
รอบไล่เดือนรอบไล่
ว้ายนี่กินหอดคิดถึงพี่น้องเอ้ยเพื่อได้เจอกันเนาะพี่น้อง
ที่ว่าไปน้ำกันไปน้ำกันเรื่อยๆพี่น้อง
เพื่อได้บอกแม่ ไปน้ำกัน
อ่า เอฟ ซี ก็คือสิเห็นเนาะช่วงนั้นเขาไปน้ำกันนะก็จะมีแล้วก็จะมีเพื่อนผู้ไทยคนหนึ่งนะคนหนึ่งเขาไปน้ำกันแต่ว่าเพิ่นกลับบ้านนะเพิ่นกลับบ้านหลายปีแล้วแต่ว่าก็บ่ได้ค่อยพ้อกันนะ
แม่นแม่น แม่น
บ่ได้ค่อยพ้อกันก็เลยมื้อนี้ก็ได้มาพ้อกันมื้อนี้ก็ถือว่าดีใจหลาย
มาพอกันก็เลย
แต่กลับมาพ้อกันคือเก่าแล้ว
แม่นกะไปหาสู่กันคือเราพี่น้องเอ้ยบ่ปาบ่ทิ่มกันเนาะเพราะว่าอันนี้มื้อนี้กับพาปีเตอร์ก็มาอัปเดตเด้อพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตนักท่องเที่ยวอยู่ท้องสนามหลวงเนาะอยู่ณวัดพระแก้วนะครับเชิญนะยังก่อนนี่มามี
อุโมงค์นาคราช
โอ้ อยู่หน้าพระลานใต้ดินเนาะชั้นใต้ดินเนาะ
ใช่แอร์เย็น
ยอดเลยครับผม
แอร์เย็นมีที่ชาร์จแบตพร้อมได้นี่คือว่าทุกทุกอย่างในนี่ในนี่ทั้งสะอาดแล้วก็มีเพียบพร้อมทุกอย่างเลยบ่ว่าจะเป็นห้องน้ำสะอาดแล้วก็
แม่ แม่แม่ น้ำ
บริเวณนี่
แต่ของดื่มก็มีเบิดเนาะน้ำกินก็มีเนาะของฟรีเบิด
สะอาดแม่น มีมีทุกอย่างให้ให้เลือก
แม่แม่
สำหรับตั้งคุณก็มีน้ำดื่มให้กดฟรีพร้อมนะก็คือเนี่ยก็คือด้านบริการของคนไทยบริการดีมากๆนะ
แม่
คือความมาใส่ใจอ่าเอาใจใส่เรื่องการท่องเที่ยวไทย
ครับ
เรียกว่าอ่าดีมากๆดีอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ในอาเซียนนี่คือว่าไทยเนี่ย
แม่ แม่อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะ
อันดับหนึ่งเลยเรื่องเรื่องการบริการเนี่ยอันดับหนึ่ง
พี่น้อง
ทุกคนมาเที่ยวนี่
อันนี้ แมน
มีแต่มีความสุขกับทั้งนั้น
แมนความสุขตลอดเลยพี่น้องเลย พาครอบครัวเนาะมาเที่ยวนะครับเนาะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวมันยิ่งเยอะเพราะว่า อ่าช่วงนี้ปิดเทอมเนาะ ประเทศนอกปิดเทอม
อ๋อ แมนแมนแมนเรื่องเที่ยวพี่น้องมาเที่ยว
แล้วก็พาลูกพาหลานเอิ้นพาลูกพาครอบครัวมาเที่ยวเมืองไทย
ครับ
นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นหน้าแล้งในหน้าฝนนี่บ่เป็นอุปสรรคต่อการท่องเที่ยวไทยเนี่ย เพราะว่า
สุดยอดเลย
อ่าว่าตามหน้าห้างเช่นกันตามหน้าห้างแล้วก็สมมุติว่าฝนตกแม่นบ่ล่ะเขาจะมีเต็นท์กางให้นักท่องเที่ยวเดินนี่เดะ แม่นที่ว่าสิปล่อยให้เอ้ย
แม่นว่าสิปล่อยให้ผู้คนเนาะ
หน้าฝนฝนตกแต่ปุ๊บแล้วแล้วแต่เจ้าสิเดินไปไสก็เรื่องของเจ้าจะได้เปียกฝนแล้วแต่
แบบจะเฮ็ดแบบ เป็นเป็นอุโมงค์เลยเนาะ
แม่นนี่แหละ
เออแบบอุโมงค์กลางเต็นท์เป็นอุโมงค์แบบรอบไปเลย
นี่แหละเขาถึงว่าการท่องเที่ยวไทย คนไทยแทบจะบ่โปรโมตหยังก็ได้ การท่องเที่ยวมันโปรโมตกันเองเขาโปรโมตให้คนไทยเองเพราะว่าบริการดีอยู่แล้ว
อ่าโอเคพี่น้อง ตกแล้ว นี่เลยคน
พี่น้อง
อ่าบะมิดบรรยายให้แน่นักท่องเที่ยวมาแล้ว
ฟังบ่ออกอะพี่น้องมีแต่จีนมีแต่คนจีนนักเที่ยวจีน
ฟังบอกเลย อ๋อมีแต่นักท่องเที่ยวเที่ยวชาวจีนเนาะ
จีนกับเวียดแต่ว่าก็มีความสุขเด้ เขามีความสุขแทนคนไทยที่ว่าเห็นนักท่องเที่ยวมาหลายเขามีความสุขแทนเพิ่นถามว่าอยากให้บ้านเราเป็นแนวนี้บ่อยากให้เป็นอยากให้บริการดีแบบนี้
แมนแมนครับผม อยากอยากแมนแมน
มันเป็น อ่า ดึงดูด
นักนักนักท่องเที่ยวเข้ามา
นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็ดึงดูดเงินเข้า
แมน
รายได้ให้ประเทศนั้นๆได้นะ
อันนี้คือรายได้เข้าประเทศล้วนๆเลยเนาะ
แม่น การการที่ว่าท่องเที่ยวมาเที่ยว อ่าประเทศใดๆก็ตามอย่างเช่นประเทศลาวก็ตามนี่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายนี่มันพาให้
แมน ครับ
อ่าเม็ดเงินน่ะ
แมนครับ
ให้นักท่องเที่ยวอะเอาเงินต่างอ่าต่างประเทศน่ะ
ครับ
มาหมุนใช้ได้ นี่แหละคือคือว่า
แมนครับ
อยากให้ บริการดีนำคนไทยที่ว่าพี่น้องนำมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยเห็นบ่
ว้าตัวทุกคน
สุดยอดเลย
หุ่นมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยครับ
อ๋อโถ่ สะออน
ปีนี้ทะลุเท่าไหร่แล้วนักท่องเที่ยวมาปีนี้สิบแปดบอก
อ่าสิบเก้าล้าน
สิบเก้าล้านว้า
แต่ต้นเดือนแต่ต้นเดือนกรกฎาเนี่ยก็สิบแปดล้านกว่าคนเลยเด้
โอ้โหพี่น้อง
เนี่ยน่าจะสิบเก้าล้านคนแล้ว
ภูมิใจเมืองไทยนะครับผมนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก
ปีนี้ ปีนี้คาด ปีนี้คาดการณ์ไว้เลยนะสามสิบกว่าล้านคน
โอ
เพราะที่เป็นจริงๆทุกปีการท่องเที่ยวไทย
้ ครับ
สามสิบกว่าล้านคนเลยบ่คือว่าบ่ลดแล้วเพราะว่า
โอ้สุดยอดเลยนะพี่น้องเอ้ยโอ
เที่ยวเมืองไทยเที่ยว้ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
แม่นแม่นครับ
และการเดินทางก็สะดวกสบาย
ครับ
การเดินทางก็ บ่ว่าจะเดินทางทางบกทางน้ำก็ถือว่าสะดวกแม่น
ไป อืมทางบกทางน้ำ แม่น
คือว่าเลือกเลือก เลือกไปได้เลยว่า
ครับ
สิไปทางทางบกก็คือไปทางรถไฟฟ้า บ่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที หรือ
อ๋อ
อ่า บี ที เอส หรือว่าจะเป็นนั่งรถเมล์รถตุ๊กๆคือสะดวกสบายบ่เลยแท็กซี่
แม่นครับผม
ทางน้ำก็นั่งเรือแม่นบ่ล่ะ
ครับแม่นครับ
นั่งเรือแล้วก็ไปชมแม่น้ำเจ้าพระยาหรือชมเขา
นั่งเรือกันราคาถูกอยู่เนาะมาชมวิวมันก็ราคาก็ถูกอีพี่น้องเลย
นี่แต่ว่าคือว่า อ่าสะดวกสบายเบิดทุกอย่างเลยเมืองไทยบ่มีขาด
แม่นแม่นครับ
แม้แต่อย่างเดียว การท่องเที่ยวไทย
ครับ เอ้ยนี่เป็นกลุ่มเลยบามิดตาออนสอนเนาะ อันนี้จะเป็นทัวร์เนี่ยจีนหรือไต้หวันเนี่ยฮะ
นั่งนั่งนั่งเบิ่งอยู่เนี่ยฮอดฮอดค่ำก็บ่เบื่อ
<laughs> แจ๋ว
ตัวมันบ่ได้มาทีละคนสองคนนะ
เป็นกลุ่ม แม่นแบบมาเป็นทัวร์เลยเนาะเป็นกลุ่มเป็นทัวร์เลยพี่น้องเอ้ย
มาเป็นทัวร์เป็นทัวร์เลย มาเป็นทัวร์เป็นทัวร์เป็นแบบ
อ่าคุณนะ
มันมากับรถทัวร์เด้
อ๋อ
บางคนก็มาเป็นแบบบริษัทนามบริษัทเลย
เป็นแบบ แบบบริษัทนำเที่ยวเนาะ
แม่นเป็นนามบริษัทเลย
อ๋อคุณไปแล้วครับทุกคนเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ว้า พาลูกพาหลานมาเที่ยวพี่น้อง
การท่องเที่ยวการท่องเที่ยวไทยบ่สูงคนใดๆ
อืม
เขาจะไปถ่ายรูปเด้ถ้าบ่มีคาดเดาเขาจะไปถ่ายรูปบางอันนี้
นี่มาเตอร์จะมาถ่ายรูปพี่น้องโอ้โห นี่นักท่องเที่ยวจีนครับไต้หวันนะครับ ไปแล้วครับผม คลิปนี้บาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปเด็กเพียงเท่านี้เด้อมาอัปเดตนักท่องเที่ยวนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับบาร์ปีเตอร์นะครับผม อัน ไปรับชมคลิปต่อไปเลยครับ